สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKAจ้าบายทินพระบัณฑิตนะฮะ ศรีประโคนชัยก่อสร้างครับ ถอยตัวคาเทอร์พิลล่ามาใหม่นะฮะ ในรุ่น 320 GC เดี๋ยวดูช็อต10 ล้อเราก่อน งานขุดแก้น่วมนะผู้ชม เขาเรียกว่าขุดแก้ซอฟ เอาดินซอฟออกไปแล้วก็เอาดินแข็งเข้ามาแทนที่ เดี๋ยวมี ทางจราจรนะฮะคอยอำนวยความสะดวกให้ อ่ะ 320 GC นะผู้ชม ที่จริงรุ่นนี้เนี่ยจะเข้ามาหลังตัว 320 เราเรียกกันว่า Next Generation นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าเป็นรถขุดรุ่นต่อไปนะฮะ โมเดลนี้นี่เขาบอกว่าซุ่มทำมาอยู่ราว 8 ปีนะครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์ของ Cat นะครับ a c e r ในรหัส C 4.4 ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 145 แรงม้า ที่ 1,650 รอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถขุดที่รอบต่ำที่สุดฮะในตลาดตอนนี้ แต่ว่ารีบพลังกำลังแรงมากมาเต็มเปี้ยเลย กับบุ้งกีที่ให้มาจากโรงงานนะครับ 1 คิวนะฮะ จริงๆตัวโบตัวบุ้งกีนี่เขาบอกว่าเป็น Family บุ้งกีนะ ใส่มาตั้งแต่รุ่น 320 D2 320 D 320 GC ตัวแรกๆนะฮะ ก่อนที่จะมาเป็นตัวนี่แหละครับ model change นะฮะ ทุกวันนี้ก็มีรุ่นใหม่ ออกมาเรื่อยๆครับ เป็นโลโก้ใหม่ ไม่ใหม่เฉพาะโลโก้นะฮะ สิ่งอำนวยความสะดวกนี้ก็ใหม่ด้วย ภายใน เป็นแบบระบบ Push Start นะครับ แล้วก็มีไฟ welcome ด้วย เปิดประตูเข้าไปครับ มีไฟ welcome เลย control ไฟฟ้าครับ ระบบจอยสติ๊กนะฮะ หัวเก๋งเป็นแบบ 360 องศาครับ ให้การมองเห็นภาพวิสัยนั้นเขาเรียกว่าครอบคลุมนะฮะ 20.5 ตันครับผู้ชม น้ำหนักตัวรถเขา ช่วงล่างปกตินะครับ roller ไม่ยาว เขาเรียกว่า GC GC นี้ก็ย่อมาจาก General Construction นะครับ หมายถึงรถ ที่เอาไว้ใช้งานทั่วไปนะฮะ โดยที่ไม่ได้เน้นงาน Heavy ถ้าเป็นตัว 320 ตัวนั้นจะเป็นตัวท็อปนะฮะ จะมีระบบ ชั่งตวงวัด แล้วก็การขุดตัก ตั้งค่า auto นะครับ นี่ครับสายไฟข้างบนฮะ ถ้าเป็นตัว 320 ตัวท็อปนะฮะ สามารถที่จะกำหนดค่าตรงนี้ได้ ครับ ต้องใช้ฝีมือพอสมควร แหม อุปสรรคพอสมควรนะผู้ชม 11.3 รอบครับสำหรับวงสวิงเขา ก็ถือว่าคล่องตัวฮะ ตัวนั้นใหญ่ขึ้น 3.7 สำหรับเกียร์กับเกียร์เต่านะฮะ แล้วก็ 5.7 สำหรับเกียร์กระต่ายครับ 3 โหมดในการขับเคลื่อนนะครับผู้ชม เริ่มจากโหมด Eco ครับ ทุกวันนี้นี่รถขุด โหมด Eco ต้องมีนะ โหมด Eco นี่ เขาเคลมมาบอกว่าอยู่ราวประมาณ 12 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ขยับโหมดไปเป็นโหมด Smart ครับ โหมดกลางๆนะฮะ โหมด Smart สุดท้ายครับ เป็นโหมด P นะฮะ ก็คือโหมด Power ครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ต่อสู้สำหรับงานเจาะแข็ง เจาะดาน เจาะหินนะฮะ ตัวนี้ประสิทธิภาพของเขานี่เขาบอกว่า เป็นรถขุดทั่วไปโดยที่ไม่ได้เน้นงาน heavy สักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น boom arm ฮะ ไม่ได้สู้ตัวรุ่น 320 นะ ทุกวันนี้รถขุดนี่ ของ Cat นะฮะ เริ่มจะไม่มีภาษาอังกฤษตามท้ายแล้ว 320 ก็คือรถขุดตัวท็อปเหรอฮะ ถ้า GC ก็คือ 4 สูบ General Construction นะครับ หลายคนก็สงสัยอยู่ GC คือหยังพะนะ สอบถามไอทินมา <laughs> ผมก็พยายามตอบไปแล้วฮะ แต่ตอบไม่หมดครับ เราทำคลิปหลายคลิปพอสมควร หัวเก๋งใหญ่ที่สุดแล้วครับสำหรับรถขุดในบ้านเราเราบอกว่าทัศนวิสัยการมองเห็นนี่ ดีมากๆเลย 360 องศา นี่คืองานขุดแก้ซอฟนะครับ ตรงไหนมันน่วมฮะ ต้องเอาออกไป เขตอำเภอบ้านกวดครับ ขยายถนน4 เลนฮะ เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปก็คงจะถึงประโคนชัยแหละ พี่น้องเราอดทนอีกนิดเดียวครับ ก็คงจะได้4 เลนไว้วิ่งกันคล่องๆสะดวกสบายฮะคราวนี้ ตรงนี้เดิมทีก็คือพื้นที่ชุ่มน้ำนะ คันนี้อยากใส่บุ้งกี 1.2 1.3 ใส่ได้เลยนะครับ ที่บุ้งกีเขาจะมีโค้ดเขียนว่า Family Bucket นะครับ มันก็หมายถึงว่าเป็นบุ้งกีมือต่อมือสำหรับ บุ้งกีครอบครัวครับ ใช้ร่วมกันได้หมดเลย <laughs> พอรุ่นใหม่ออกมามันก็มีอะไรเยอะแยะครับเทคโนโลยีเขา คอนเซปต์ของ Cat นี่เขาบอกว่ามืออาชีพเจาะจงเลือกใช้ Cat เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ ผมพาไปดูคลิป ตัวท็อปที่ กำลังจะวางตลาดจัดจำหน่ายนะฮะที่จริงก็ มีคนรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันหนึ่ง อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับอาจจะได้เจอกัน เขาบอกว่าล็อตนี้เอาเข้ามาเป็นแค่6คัน โอ้เดินแล้วครับ ยืดไกลสุดก็อยู่ราวประมาณ9เมตรเศษๆท่านผู้ชม เอาครับเรียบร้อยนะฮะในช็อตนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชมกันมา ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปแล้วฮะสวัสดีครับ